พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครพนมนะคะไปเบิ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นดักซุ่มนะคะเพื่อที่จะจับขบวนการค้ายาเสพติดค่ะ ทางด้านของตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมนะคะเพื่อได้จับกลุ่มขบวนการค้ายายกแก๊งค่ะต้องบอกว่าครั้งนี้นะคะจับได้หลายเป็นล้านเม็ดเลยค่ะที่บริเวณหน้ากองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรนครพนมนะคะพลตำรวจตรีธวัชชัยถุงเป่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมมอบหมายให้พันตำรวจเอกสุภกิจต่อบุญรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนาวาอากาศเอกกสิดิกลิ่นศรีสุขนะคะผบ.นรข.เขตนครพนมรวมไปถึงหัวหน้าหน่วยความมั่นคงที่เกี่ยวข้องนะคะรวมกันแถลงข่าวในการจับกลุ่มผู้ต้องหาชาวไทยและกะชาวลาวร่วมกัน4คนค่ะพร้อมกับมีของกลางเป็นยาบ้านะคะ1,001,000 ขออภัยค่ะ 1,012,000 เม็ดค่ะแล้วก็มีรถยนต์3คันหลังจากเมื่อวันที่6เมษายนนะคะที่ผ่านมาเพิ่นรับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบนำยาเสพติดนะคะเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบบริเวณนาวัดพุทธนิมิตรนะคะอยู่ที่ตำบลเวิร์นพระบาทอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะคะทั้งด้านของตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมค่ะเพิ่นก็ได้ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำนครพนมเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงเพิ่นไปวางกำลังดักซุ่มนะคะตามพิกัดที่ได้รับแจ้งจนกระทั่งเวลา 10:50 น.ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้สังเกตเห็นรถกระบะยี่ห้อมิตซูบิชิสีเทานะคะทะเบียนบอยไม้จอจาน2238นครพนมขับมาจอดอยู่ที่บริเวณหน้าวัดพุทธนิมิตรจากนั้นก็เคลื่อนโตมาตามริมทางบ่โดนค่ะก็มีชายผู้ต้องสงสัยลงมาจากรถนะคะพร้อมกับได้แบกกระสอบปุ๋ยขึ้นมาจากริมทางแล้วก็โยนกระสอบใส่หลังกระบะพอเห็นซ้ำนั่นล่ะค่ะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้เข้าแสดงตัวตรวจสอบนะคะตรวจสอบก็พบว่าเป็นยาบ้านะคะก็เลยได้ควบคุมตัวชายดังกล่าวไว้พร้อมกับขยายผลหาเพื่อนร่วมขบวนการนะคะโดยทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็วางแผนให้ชายที่ถูกจับคนแรกนี่ควบคุมตัวไปแล้วก็ให้ไปติดต่อกับหมู่เพิ่นนะคะว่ามีขบวนการจักคนนะคะพอเพิ่นได้ติดต่อกับหมู่นะคะแจ้งหมู่ว่ามารออยู่ตามจุดที่นัดหมายแล้วต่อมาหมู่เพิ่นยังบ่ฮู้นะคะว่าหมู่คนแรกถูกจับต่อมาหมู่ก็ได้ขับรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าแคปสีดำทะเบียนบใบไม้ทอทงค่ะ4059นครพนมขับขี่มาตามถนนนครพนมท่าอุเทน ชายคนแรกที่ถูกควบคุมโตนะคะเพิ่นก็ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่ารถคันนี้ล่ะค่ะเป็นรถของหมู่เพิ่นหมู่ที่ร่วมขบวนการเจ้าหน้าที่ก็ได้แสดงโตและก็บอกให้หยุดรถพร้อมกับควบคุมโตไว้อีก1คนนะคะเป็นคนที่2แล้วนะคะเมื่อตรวจสอบก็พบว่า มีคนมารับยาอีกต่อหนึ่งนะคะก็ได้วางแผนจับกุมอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยให้คนแรกและก็คนที่2ทำตามที่เจ้าหน้าที่บอกนะคะในเวลาต่อมาก็มีหมู่คนที่3นะคะวิดีโอคอลมาหาเพิ่นสักถามว่าเจ้าขับรถมาฮอดไสแล้วยาเฮาพร้อมบ่จังสันจังสี่นะคะนัดแนะกันเจ้าหน้าที่ก็ให้คนที่1กับคนที่2นะคะวางแผนบอกหมู่ว่าตอนนี้ถ้าหยุดจุดรับแล้วนะคะ พอถึงเวลานัดหมายนะคะ คนที่ 3 คนที่ 4 เพิ่นก็ขับรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้ารุ่นแอคคอร์ดสีดำนะคะ ติดป้ายทะเบียนปลอมนะคะ ป้ายกไก่กไก่2752 กรุงเทพนะคะ เข้ามาจุดนัดหมาย จากนั้นนะคะ ชายคนที่ขับรถเก๋งคันดังกล่าวนะคะก็ลงมาเปิดกระโปรงหลังพร้อมกับยกยาบ้าใส่ท้ายรถของเจ้าของนะคะพอเห็นส่ำนั้นล่ะค่ะเจ้าหน้าที่เพิ่นดักซุ่มอยู่แล้วก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะคะได้คนที่ 3 ซึ่งเป็นชายที่ขับรถเก๋งมาพร้อมกับผู้หญิงค่ะ เป็นภรรยาของเพิ่นนะคะ ทั้งคู่เป็นชาวอุดรธานีค่ะ ยอมรับว่าเฮ็ดมาแล้ว 2-3 เทื่อได้รับค่าจ้างครั้งละ 400,000 บาทค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ร่วมกันบันทึกจับกลุ่มพร้อมกับนำตัวผู้ต้องหาทั้ง 4 คน และก็ของกลางทั้งหมดนะคะ ส่งพนักงานสอบสวนสภ.ท่าอุเทน เพื่อที่จะดำเนินตามกฎหมายต่อไปค่ะ